นี่คือจะทำป่นปลาทูแบบโบราณ ก็คือใช้วิธีจี่พริก จี่หอม จี่กระเทียม แล้วก็ย่างปลาทูเอา เพราะว่าเวลาที่อยู่ในเมืองหรือเห็นคนอื่นเขาทำอ่ะเขาเอาแบบไปคั่ว <laughs> เขาเอาไปคั่วใส่หม้อ ซึ่งฉันไม่ชอบ ฉันชอบความหอมของการย่าง วันนี้เราก็เลยใช้แบบเตาถ่าน เตาถ่าน ครัวคลาสสิกของเรา จี่กันเลยนะจ๊ะ หอมค่ะ
หัวหอม
กระเทียมนิดหน่อย เพราะว่าอยากให้กลิ่นหัวหอมมันเด่น
เลิศเป็นเลิศไม่ใช่หรอ
ปลาทู ซื้อสำเร็จแบบที่แกะมาแล้ว ลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลยพริกได้แล้วเธอ
อีก
เนี่ยแหละ ที่ฉันใฝ่ฝัน หอมมาก
นี่นะคะทุกคนอันนี้สุกแล้ว
เดี๋ยวไม่โดนมือฉันนะ เธอมันเหลืองสวยน่ากินมากเลยเธอวางทับเลย อุ้ยจริงๆ อันนี้เธอกินได้นะ แต่ว่าหยิบมาก่อนฉันว่า
แต่ว่าเอาให้เธอดีกว่า
เออ ดูชิ้นนั้นอะชิ้นที่อยู่ใกล้ๆหอมอะถูกยังลงมือเลย กระเทียมหอมพริกลงไปตำใส่ปลาทูย่างลงไปจ้า มันเหลืองใช่ไหม เออ ฉันก็มีความสุขนะเธอ
เธอจะตัวแรกจะบทอะไร
เออ มันน่ากิน มันเหลือง พอย่างแล้วแบบมันเหลือง เอาปลาแดกกับน้ำปลาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้ ใส่ปลาร้าลงไป
ใส่ปลาแดกลงไปว่าปลาทูมันเค็มอยู่แล้วใช่ไหมเธอ
ใช่
ฉันไม่ใส่ผงชูรสนะ
โอเค แป๊บนึงเธออย่าเพิ่งตาม
ไม่ไม่ฉันไม่เอาใส่
ไม่ใช่ฉันจะเอาให้เขาดู
อ๋ออ่ะอ่ะที่เธอย่างเอง เหลือง
อันนี้เหลืองมาก
เหลืองทองสวยงาม แล้วเธอก็กินไปหมดตัวหนึ่ง
ใช่
เธอชอบใช่ไหม ยังเหลืออีกแพ็คหนึ่งอยู่นะ
ใช่มันอร่อย
เออ ว่า ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ จางนิดหน่อยขอใส่ปลาร้าอีกนิดนึงนะ
จางเพราะว่าใส่น้ำเยอะ
มันควรต้องใส่มะนาวไหมเธอ
ควร
แต่มันอร่อยแล้วนะ
ควรไม่งั้นมันจะไม่เปรี้ยวนะเธอ
มันอร่อยแล้ว
ผักมาแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักนี่ เขียวชะอุ่มพุ่มสวัยอืมลงไปเลย ใส่ผักแล้วตักเลย นัวพอดีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เธอชิมยัง
ยังแล้ว
ลงเลย
ขอไปเก็บ
น่ากินมาก ย่างเองตำเองนักเลงพอ
ไป
อาหารเช้าวันนี้ป่นปลาทู นี่อะไรลาบปลา แตงแตง
แดงกว่า
ผักกินกับแล้วก็เมนูที่ร้องขอ request ก็คือแกงผักขี้เหล็กจ้า ตำแจ่วเมื่อคืน
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อคืน
แล้วก็มันมีกุ้งด้วยแต่กุ้งเวฟอยู่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวลูกสาวมาเฮ็ดแนวกินอีสานมีแต่แนวแซ่บๆอันนี้สมผักสมผักบัวได้อนี่แถวบ้านคั่นนี่
น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ป่นปลาทู ป่นแห้งปิ้งเอาแบบโบราณโบราณ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม.